สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ มาคุยกัน นะสัพเพเหระเอาเรื่อง โน้นเรื่องนี้มาคุยกันเพื่อนๆนั่งผมก็กินกาแฟไปนะคุยกับเพื่อนไปเอาพระมาให้เพื่อนดู นะครับ เอาพระมาให้เพื่อนดูวันนี้ก็มีมีหลวงพ่อ อันนี้ก็มีชื่อเหมือนกัน นะ หลวงพ่อพัด เขาเรียกว่าพระริโยนะอันนี้วัดโคกสูงนะ เป็นวัดทางใต้วัดโคกสูงนี่อยู่จังอำเภอ หาดใหญ่นะจังหวัดสงขลา ซึ่งวัดท่านเนี่ยผมเคยไป ผมเคยไปผมเคยไปไหว้ นะครับ หลายสิบปีแล้วล่ะ คือหลวงพ่อพัดเนี่ยนะเพื่อนๆนะ ท่านก็เป็นพระที่ เขาเรียกว่าสายเขาอ้อ เรียนวิชา สายเขาอ้อสายเขาอ้อท่านก็รู้อยู่แล้วเด่นในเรื่องอะไร ความอยู่ยงคงกระพันไงความเหนียว นะส่วนหลวงพ่อพัดนี่ท่านเป็นพระเกจิที่ มีญาณวิเศษมีรู้รู้ล่วงหน้ารู้อะไรอย่างเงี้ยนะตามประวัติก็ที่บอกครับ นะ ท่านก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมคืออะไรที่มัน อยากรู้มากนะนี่เป็นเรื่องปกตินะผมจะบอกให้ว่าเฮ้ยเราอยากรู้เรื่องอะไรพิเศษอยากรู้อะไรเรื่องให้มันละเอียดเราก็เข้าไป Google เข้าไป Google ไปหาข้อมูลนะไปหาว่าเออ อยากรู้แบบนี้มันเป็นยังไงประวัติยังไงการสร้างยังไงพุทธคุณแบบไหน นะเกจิท่านโอ้เดี๋ยวนี้นะ ข้อมูลพวกนี้มันหาง่าย นะมันหาง่ายง่ายกว่าโอ้ยุคก่อนๆเยอะเพื่อน สมัยก่อนถ้าเราไม่มีเงินซื้อหนังสือหนังสือเล่มหนึ่งสมัยก่อนมันก็หกเจ็ดสิบบาทถ้าดีๆหน่อยเป็นพิมพ์สีหน่อยก็เป็นร้อยอ่ะ ร้อยบาทอ่ะ เล่มละร้อยอ่ะจำได้ถ้าแบบ ไอ้นั่นก็หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทถ้าแบบดีขึ้นมาอีกหน่อยก็ร้อยห้าสิบบาทนะสมัยก่อนหนังสือเนี่ยสิบกว่าปีก่อนนะ ตามไอ้หนังสือพระอ่ะพระเครื่องเนี่ย คือคนที่เขา มีพระเครื่องเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะเอาออกสื่อยังไงสมัยก่อนช่อง Facebook YouTube มันไม่มีเนี่ย นะเขาก็เอามาลงหนังสือ ถ่ายรูปลงสู่สตูแล้วก็มาลงหนังสือหนังสือเอามาลงกันว่านี่พระองค์นี้เป็นของคนโน้นคนนี้คนนั้นคนนี้ นะ คือคุณก็ต้องนะเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าการเก็บพระเนี่ยเขาเก็บกันมาตั้งนาน นะเก็บมาเป็น ไม่ใช่ว่ามันมันเพิ่งมาเก็บห้าปีสิบปี บางคนเก็บมาสามสิบสี่สิบปีห้าสิบปีเก็บทั้งกระทั่งตอนนี้อายุสมมติเขาเก็บตอนอายุเขาสิบกว่าสิบสิบยี่สิบอย่างเงี้ยเขาสี่สิบห้าสิบเขาเก็บมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีเขาอยู่วงการพวกเนี้ย เขาก็เลยมี วัตถุดิบหรือว่ามีพระเครื่องพวกนี้มาเยอะไงเก็บเยอะเขาเก็บมาแล้วเขาไม่ขายบางทีมันยังไม่เป็นราคาบางทียังไม่ได้เล่นกันเขาเก็บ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 ตามกำลังบางคนเขาชอบนะ วันหนึ่งนักสะสมพระเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เก็บเพื่อความชอบเก็บเพราะว่าเออมันเป็นอะไรที่ชอบอ่ะชอบก่อนอ่ะ ชอบก่อนแล้วก็เก็บ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันมีการเล่นหามีราคาซื้อขายกันโอ้โหทุกคนก็เลยแบบว่าเอามาขายเอามามีมันถึงทำให้ตลาดการซื้อขายมันโตเด็กยุคใหม่เด็ก นะก็เลยมีการเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ นะครับ ก่อนในการจะเรียนพระเครื่องมันก็ไม่ใช่เรียนแบบอยากเรียนนะก็ไม่ได้เรียนหรอกเพราะว่ามัน ทุกคนมันก็จะห่วงวิชากันห่วงความรู้ นะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะนะก็เลยมีการเห็นไหมมีการตั้งโรงเรียนสอนดูพระไหมอ่า สอนดูพระสอนดูโน่นดูนี่กัน ถูกไหมครับ การ ตั้งสมาคมตั้งโน่นตั้งนี่กันใหม่ไหมการวิวัฒนาการก็มันก็ตามมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะผมต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยพวกเราโชคดี โชคดีมาก เรามีครูบาอาจารย์เรามีเซียนใหญ่ๆเรามีคนทำคลิป อย่างเช่นผมเนี่ย ผมก็เออผมมีสะสมผมมีเก็บผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ ได้ศึกษา นะอย่างน้อยก็ได้คุยกันไง อย่างน้อยก็ได้คุยกันในฐานะที่ผมก็เอออายุก็ หกสิบแล้วอ่ะผมก็เออมีประสบการณ์ผ่านมาหลายอย่าง มีเรื่องเล่าเรื่องเห็นนู่นนี่นั่นน่ะก็อยากมา เล่าให้เพื่อนๆฟังกัน แชร์ความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน มันเป็นประโยชน์กับ สังคมส่วนรวมไง ไม่ได้หวังแค่ว่าเฮ้ยผมเอามาขายมาหลอกขายมาโน่นมานี่ไม่ใช่ ไอ้สิ่งอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำลายระบบ เอาพระมาหลอกขายกัน นะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทุกวงการมันก็จะมีทั้งคนดีคนชั่ว นะคนที่มันไม่หวังดีต่อ องค์กร หรือไม่หวังดีต่อสมาคมไม่หวังดีต่อ กลุ่มธุรกิจธุรกิจนั้นนั้น มีเพื่อนๆมี เราก็ต้องระวังอ่ะนึกว่าเวลาเราเสพสื่อเราก็ต้อง นะครับ เราก็ต้องให้ความ ระมัดระวังแล้วก็เลือกเสพสื่อที่มันมีประโยชน์เสพเสพสื่อที่มันให้ประโยชน์กับเรา นะครับมันก็จะเป็นเกราะป้องกัน ให้ตัวเราเนี่ยหลุดพ้นจาก การถูกหลอกลวงได้ จำผมไว้นะทำอะไรอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าเชื่อคนง่ายๆอย่าเชื่อในสิ่งที่เราไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ไปถามคนรู้ ไปศึกษาไปหาข้อมูลไปเรียนรู้เดี๋ยวท่านก็รู้เอง จะรู้ช้ารู้เร็วแต่ท่านก็ ต้องศึกษาถ้าท่านอยากจะรู้ไวๆเรียนเก่งๆท่านก็ต้องหมั่น ขยันดูคลิปดูโน่นดูนี่ไป นะครับดูหาข้อมูลเดี๋ยวท่านก็เก่งเอง แต่อย่าลืมนะครับ ท่านมีของท่านก็อย่าหลงตัวเองว่าเป็นของแท้ของดี ท่านต้องเทียบท่านต้องเอามาดูหลายๆรอบท่านต้องเอามาเทียบกับของคนอื่นเขา นะเดี๋ยวนี้เราโชคดีไงครูบาอาจารย์หรือว่าท่านหลายๆคนที่มีพระเครื่องดีๆท่านก็เอามาทำคลิปทำโน่นทำนี่ให้เราดูกัน เราก็เกิดประโยชน์กับเราไง นะครับโอเควันนี้นะครับเพื่อนๆนะ ดูหลวงพ่อเห็นไหมผมให้ดูแบบคร่าวๆนี่นี่พระไม่สภาพแบบว่า ใช้แต่มันคลาสสิกนะผมก็ยังเห็นนี่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแบบผีผมอ่ะเขาเรียกว่า ผมหวีอ่ะมีมีเพื่อนบอกอย่างเงี้ย นะแต่ผมชอบนะเห็นไหมเวลาดูผ้าเก่าเนี่ย ดูผ้าที่มันผ่านใช้เลยแต่ว่าถ้ามัน มองเห็นในความคมชัดเห็นไหมเพื่อนสังเกตเนี่ยที่บอกว่าหนึ่งงานเนี่ยงานเรียบร้อยอย่างเงี้ย งานเนี่ยจะดูผ้าแท้เหรียญอย่างเงี้ย อันดับแรกก็คืองานไงงานความเรียบร้อยสองเนี่ย ดูความคมชัดเห็นไหม เปลือกตาเป็นตายเหมือนหลวงพ่อเลยเนี่ยนะตะอันนี้คือแกะพิมพ์ได้แบบ ได้สวยงามมากอ่ะเหมือนหลวงพ่อเลย ครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับการดูเบื้องต้นไงดูพระไม่ต้องไปดูอะไรมาก นะที่ผมบอกไม่ต้องไปเสียเงินพันเอ็กหรือว่าส่องแล้วแบบดูอะไรอ่ะเราดูแค่นี้เราก็พอรู้แล้ว นะครับดูกายภาพไงดูภาพรวมทั่วไปดูกายภาพของพระ ความคมได้ไหมงานเขาเรียบร้อยไหมเห็นไหม อย่างเงี้ยครับดูหน้าดูหลังเห็นไหมครับ นะ หน้าหลังหลังนี่อ่ะหลังเจาะหูเจาะนะมีการถอดไหมไม่มีการถอดก็ถือว่าโอเคไหม หูเขาเรียบร้อยเจาะทีเดียวนะครับ มีปริ้นเนี่ยไหมขนาดเก่าๆนะยังมองเห็นปริ้นเนี่ยไหมครับเนี่ย ตัวหนังสือคมเห็นไหมครับ ยานลึก เนี่ย หลักสังเกตคือไม่ต้องไปถึง <laughs> นะการตัดเป็นไงเห็นไหมครับเนี่ยตัดเห็นไหมตัดฉีกอย่างเงี้ย นะหูเหรียญเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คือดูให้มันมีเอกลักษณ์ดูให้มันดูแล้วมันเออมันมีโอกาสเป็นไปพระแท้ได้ไหม ก็คือหนึ่งแหละความคมชัดความเรียบร้อยงานนะถึงจะเป็นเหรียญเก่า แต่เราถือว่าเราเอาพุทธคุณไง เอาพุทธคุณ ถ้าเหรียญเก่าแล้วมันคมอย่างเงี้ยนะ มันก็ สวยอ่ะเพื่อนดูแลคลาสสิกดีอ่ะมองเห็นหลวงตาหลวงพ่อไอ้ลูกตาหลวงพ่ออย่างเงี้ยมีอะไรเส้นจีวรเนี่ยพื้นมันแค่แบบเป็นรอยๆละเนอะเนอะเนอะแต่ว่าความคมชัดมันได้ทุกมิติเลยหน้าตาคมเต็มติดเต็มอ่ะนะเห็นไหม ติดแบบว่ามันนะเพื่อนๆเห็นไหมติดเต็มเห็นไหม ฮะ อย่างเงี้ยความคมมันได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยถึงเนื้อพระเขาจะ ดูเลอะๆแต่ผมว่ามัน ถ้าเลอะแบบไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเขาเรียกว่ากล่อยล่อยไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่สวยอย่างนี้ยังอยู่ได้แบบเฮ้ยมันดำแค่เหรียญแต่ว่า สภาพความคมชัดมันได้อยู่ นะก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะ สวัสดีครับ